สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown versus Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม มากันที่ศึก Extreme Rules นะครับผมศึกที่ต้องบอกว่าเป็นศึกที่ WWE ใช้ชื่อกติกาเป็นชื่อศึกนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ความ Extreme นี่แทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ มาอยู่กันในซีรีส์ครับ Then versus Now นั่นเองนะฮะหรือว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์หนึ่งนะฮะที่นะเอานักมวยปล้ำหนึ่งคนนะฮะแต่มีหลายกิมมิกนะมาเจอกันนะครับผมเอากิมมิกปัจจุบันหรือกิมมิกในอดีตนะมาเจอกันนะฮะและออกมาก่อนเลยครับผม
Following contest is an Extreme Rules match.
Extreme Rules Match ฮะนี่
Approaching the ring
นี่ครับออกมาก่อนเลยนะฮะ
Cincinnati, Ohio,
จากซินซินนาติโอไฮโอฮะนี่
the
The Hardcore นะฮะนี่เรียกว่าแกนี่สาย hardcore ไปแล้วนะฮะสำหรับนี่ฮะ Represent by Blackpool Combat Club ครับนะจอห์นม็อกซ์ลีย์นี่จอห์นม็อกซ์ลีย์ฮะมาแล้วเอ้ยทักทายมิตรรักประชาชนซะหน่อยนี่เฮียจอห์นฮะก็ช่วงนี้นี่คือแกก็ปล้ำ hardcore ซะบ่อยเหลือเกินนะฮะโอ้โหเรียกว่าแมตช์ไหนที่แกไม่แตกนี่ไม่ใช่จอห์นม็อกซ์ลีย์แน่นอนนะฮะนี่นะก็คลิปนี้นะฮะเป็นผลโหวตที่บอกว่าตั้งโพลไว้นี่เป็นเดือนแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีนึงนะฮะนะได้เลิกสักทีนึงนะฮะในการทำแต่กว่าจะลงนี่ก็อีกเรื่องนึงนะเออนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้นี่คอนเทนต์เยอะจัดเลยนะฮะคอนเทนต์เยอะจัดแต่ยังไม่มีใครดูนะเพราะฉะนั้นช่วยกันสนับสนุนช่องของเรากันก่อนเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันได้นะครับผมนะเออนะคือคอนเทนต์ก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นมวยปล้ำเนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นคือใครที่แบบว่าอยากดูเกมอื่นๆที่มันน่าสนใจนะฮะคือต้องต้องบอกกันนิดนึงนะว่าบางเกมนี้ผมก็ไม่ได้ถนัดอะไรนักหนานะฮะเพราะฉะนั้นคือก็อาจจะแบบว่าพยายามหาเกมอื่นๆมาแทรกแซงบ้างในบางครั้งบางคราวแล้วกันนะฮะแต่ส่วนใหญ่คอนเทนต์มวยปล้ำนี่มันก็จะมีอะไรที่แบบว่าพูดถึงเยอะแยะอยู่พอสมควรนะฮะนี่ฮะขณะคู่ต่อสู้ของเขาฮะ มาจากที่เดียวกันนั่นแหละนะฮะ นี่ นี่ครับผมมาแล้วนะฮะ นี่ Represent by The Shield ฮะ นี่ แต่ตอนนั้นนี่คือแกไม่ได้อยู่ The Shield แล้วนะฮะ นี่ครับผม Dean Ambrose นั่นเองนะฮะ นี่ ดีนฮะ โอ้โห แต่ทำไม <laughs> ทำไมพี่ดีนของเรานี่ไม่คึกคืนซะเลยฮะ โอ้ Dean Ambrose บอกนี่ช่วงนี้ขอขรึมซะหน่อยก่อนละกันนะฮะ เออ นะฮะ นี่ครับผม Dean Ambrose ฮะ นี่บรูตืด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 นะ นี่ เจ้าของไม่รู้เหมือนกันว่าสถิติแกนี่เป็นนักมวยปล้ำที่เรียกว่าอย่างไรดีล่ะ เป็นนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์ ยู เอส ยาวนานที่สุดหรือเปล่านะ เพราะเอ่อเหมือนจะว่าเป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่าที่ว่าได้สถิติที่ว่าครองแชมป์ ยู เอส ที่นานที่สุดนะฮะนะแต่ว่านี่ฮะก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำหนึ่งคนที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมมาได้นะฮะสำหรับทางด้านของ Dean Ambrose นะ หรือว่า Jon Moxley นั่นเองนะฮะ ก็การที่ย้ายไปอยู่ทางด้านของสมาคม เอ อี ดับเบิลยู นะ เพราะว่าเอ่อต้องบอกกันนิดนึงนะว่าแกนี่คือแบบว่าอยากที่จะมีบทบาทมีอะไรใหม่ๆนะฮะ อยู่แต่แบบว่า อยู่แต่แบบว่าใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่ความหลากหลายของแกนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ เออ นะ ก็อาจจะเป็นนักมวยปล้ำคนหนึ่งนะฮะที่แบบว่านะประสบความสำเร็จก็ได้นะฮะในสมาคมทั้งใน เอ อี ดับเบิลยู เองหรือแม้กระทั่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะ นี่ฮะ Dean Ambrose นะครับผมนะว่ากันว่าเป็นนะตอนนั้นนี่คือเป็นเหมือนหัวหน้าแก๊ง The Shield เลยนะครับผมนะก็นี่ฮะมาแล้วนี่ Dean Ambrose ฮะมิทักทายมิตรรักประชาชนกันซะหน่อยนี่อ่าชูมือชูไม้ซะหน่อยนี่แมตช์นี้เป็นแมตช์ Extreme Rules Match นะฮะ Iron Man สิบห้า นาทีนะฮะ ก็จะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ Then versus Now นะฮะ จะเปิดโหวตนะครับผมนะในแถบชุมชนนะ อยากดูใครเจอกับใครนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผม หรือเดี๋ยวจะมีการเปิดโหวตในแถบชุมชนอีกทีนึงนะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็รอดูกันได้นะครับผม มาระหว่างนี้ให้เฮียจอห์นม็อกซ์ลีย์แกทักทายมิตรรักประชาชนกันไปก่อนนะฮะ ทักทายกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปฟังโฆษณากันสักแป๊บนะฮะ เดี๋ยวกลับมานะครับผมนะ Dean Ambrose ฮะปะทะกับ Jon Moxley นะฮะ โอ้นี่ Dean Ambrose ฮะนี่ มาจะเป็นอย่างไรรอฟังโฆษณากันสักแป๊บฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มามาเลยกันดีกว่าฮะแมตช์นี้นะดีนแอมโบสปะทะกับจอห์นม็อกซ์ลีย์นะฮะสิบห้านาที Iron Man Time Limit นะฮะเออเอ้ยพูดพูดสลับมั่วพูดมั่วซั่วเหลือเกินนะฮะเออสิบห้านาที Time Limit นะฮะสำหรับ Iron Man Match ครั้งนี้นะฮะ เป็นกติกา Extreme Rule ด้วยมาถึงโดน drop toe hold ใส่เลยโดยเฮียจอห์นฮะ จอห์นม็อกซ์ลีย์จะถอดชุดปล้ำนะขณะที่ดีนฮะจะใส่เสื้อกล้ามตัวโปรดของแกนะฮะ เสื้อกล้ามสีออกเทาๆหน่อยนะฮะสำหรับทางด้านของดีนแอมโบสนะ นะครับผมมามาลุยกันดีกว่าในแมตช์นี้ หนึ่งคนคือนักมวยปล้ำสาย hardcore นะฮะ เออแตกได้ทุกแมตช์เหลือเกินเลยขณะที่อีกคนนึงเป็นกิมมิกบ้าๆบอๆนะฮะในสมาคม WWE นะ เรียกว่าเอาเอากิมมิกใน WWE และ เอ อี ดับเบิลยู นะมาเจอกันนะฮะ มาดีนโดนทุบฮะโดยกำปั้นกำปั้นทุบโดยทางด้านของเฮียจอน จอห์นม็อกซ์ลีย์ฮะ อาจจะเรียกจอห์นกับดีนแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าพูด ผิดพูดถูกนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าโอ้โหดูจากทรงแล้วจะให้เรียกม็อกซ์ลีย์หรือว่าแอมโบรสนี่มันก็จะดูติดติดขัดขัดนิดนึงนะนี่เฮียจอนฮะ เอส ที โอ ลงไป ลากศพดีนแอมโบรสขึ้นมามานี่ทำอะไรมา clothesline ซะเลยนี่เออนี่มีหัวนี่เออนี่โอ้ hardcore นี่ฉันคือ นักมวยปล้ำที่ดีที่สุดใน เอ อี ดับเบิลยู นะตอนนี้นะ เพราะฉันเคยได้แชมป์ เอ อี ดับเบิลยู มาสามสมัยแล้วนะโอ้โหสำหรับดีนแอมโบสฮะเอ้ยเฮียจอนนี่จอห์นม็อกซี่ โอ้โหปุดโดย brainbuster suplex ไปฮะโดยเฮียจอน โอ้ยต่อยกับทางด้านของมามานี่ดีนแอมโบสดรีน มาเฮียดีน มานี่จับเป็นอะไร cross arm breaker ฮะ cross arm breaker กรรมการบอกยอมไหมครับยอมไหมครับ โอ้ยเฮียจอนบอกยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมอ่ะยังไม่ยอมก็ปล่อยก็ได้อ่ะโอ้โห ใจดีซะด้วยนะเฮียโอ้ยเฮียดีนแอมโบสมา เฮียจอนเน่เอาจะเอาอาวุธแล้วเฮียจอนบอกขอสุ่มกาชาบ้างละกัน มาแล้วอย่างไรซิจังหวะนี้เอาบันไดเหล็กมาเลย แล้วตุยสักทีหนึ่งก่อนเฮียจอน จอนตุยกลับ จอนจะตีเอ๊ะจอนโดนสอเอ้โดนต่อยให้โดยดีนดีน wrist lock มาจังหวะนี้ทุบไปที่แขนนะฮะ มาดีนแอมโบสโดนต่อย มาต่างคนต่างโดนต่อยด้วยกันทั้งคู่ฮะเมื่อสักครู่นี้แล้วจะหนีกันไปไหนล่ะเฮ้ยมา เอ้ยดีดีนบอกเอาแก้วน้ำมานี่เออ แล้ว <laughs> โอ้โหจะเอาน้ำสาดคู่ต่อสู้เหรอฮะเฮียดีน มาจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกขอสุ่มกาชาบ้างนะมาเอาอะไร บันไดเหล็กฮะโอ้ยบันได เอาบันไดมานี่ จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกขอเบ่งกล้ามซะหน่อย มาสุ่มอาวุธอีกครั้งหนึ่งก่อม็อบไหมจังหวะนี้โดนสอเอ้ยโดนบันไดกระทุ้งหน้าไปก่อน กระทุ้งไปอีกทีหนึ่งฮะเฮียจอน เฮียจอนโดนต่อยโดยดีนแอมโบส นี่จะเอานิ้วกลางเอ้ยเอานิ้วกลางแล้วอะไร โอ้ยโอ้โหเอาโต๊ะอีกเอาเอาเข้าไป โอ้อาวุธเยอะเหลือเกินฮะแมตช์นี้นะ ต้องบอกว่าสองคนนี้นี่คือ ไอ้ต้องบอกว่าจอห์นหรือว่าดีนแอมโบสนะเป็นนักมวยปล้ำที่แบบว่า ปล้ำสไตล์ดุดันนะฮะเน้น hardcore นะฮะ เออ ตอนอยู่ WWE นี่คือแกนี่คือแบบว่า นะเคยจะมีแมตช์ Extreme Rule นะฮะหรือว่า No Holds Barred นะฮะเจอกับบล็อกเลสเนอร์มาด้วยนะ แต่แมตช์นั้นนี้รู้สึกว่า ดีนบอกว่าแกไม่ชอบนะฮะเฮียจอนบอกไม่ชอบเพราะว่าเหมือนบล็อกปล้ำขี้เกียจมากเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ มาเฮียจอนมานี่ขอเอ้ยเป็นอะไร Death Rider มา Death Rider ฮะโอ้ยเอาแล้ว มาแล้วจับ Paradigm Shift ต่อไหมยังก่อนโอย มามานี่ทำอะไรกระทุ้งซะเลยนี่อู้เตะเข้าเป้าเลยมาขออีกทีหนึ่งนี่เราต้องมีจุดหมายนี่กระทืบเป้าซะ นี่โอ้โหแล้วดีนแอมโบสโดนเตะฮะเฮียจอนหลบมาแล้วอย่างไรดีนแอมโบสงงอยู่เอ้ยแล้วจอห์นม็อกซ์ลีย์จับหัวมาทำอะไรกระทุ้งหน้าสักทีนึงฮะด้วย uppercut แล้วลากศพมาทำอะไรอาจกระ turnbuckle ไปก่อน มานี่อ่าหันหลังมาหันหน้ามาโดนเข่าฮะโอ้ยดีนแอมโบส ดีนจะโดนต่อยดีนทุบไปที่อกฮะของเฮียจอน นะจะกางโต๊ะหรือเปล่าหรือเอาโต๊ะกระแทกเฉยๆฮะ อ่าเอาอันนี้อ่านี่วางพาดไว้นี่จอนเอาโดนต่อยฮะ จอนจะเตะไม่ไม่ไม่โอ้โห จะได้เห็นโต๊ะพังหรือเปล่าฮะแต่ดูจากทรงนั้นไม่น่าเห็นนะฮะ เออมันไม่ใช่แมตช์ table match นะฮะมาขอใส่เลยเป็นอะไร brainbuster suplex ฮะอือ แล้วลากศพดีนแอมโบรสมา ทำอะไรเฮียจอน มาขอเป็นอะไร Clothesline from Hell ฮะโอ้ย จริงๆแกนะเออแกจะมีแบบว่า signature ของแกคือแบบว่าเหมือนโดนต่อยแล้วแบบไอ้นี่นะมาใส่จะใส่ Paradigm Shift โดน reverse ดี ดี ที ก่อนโอ้โห signature แกก็จะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆแบบว่าโดนต่อยโดนอาวุธไอ้โดนแบบว่าท่าอะไรพวกนี้แล้วเด้งเด้งเชือกมาหันมา clothesline อะไรประมาณนี้นะฮะ เออ แต่ว่าภาคเกมภาคเก่านี่มันจะไม่มีท่าแบบนี้ให้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะ เออ คือ create ท่าไม่ค่อยได้ฮะ create ท่าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับภาคนี้นะฮะ อย่างมากก็จะเป็นแบบ front grapple หรือว่าการแบบว่าจับคู่ต่อสู้ จับคู่ต่อสู้ขึ้นมาบน turnbuckle แล้วก็ใช้อาวุธไอใช้ท่าอะไรมึงพวกนี้นะฮะ หรือว่าพวกท่า high flyer ซะมากกว่านะ ซึ่งมันก็จะแบบว่าเกมภาคนี้มันก็จะแบบว่ามันไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่นะ เท่ากับพวกภาคใหม่ๆ อย่าง ทู เค ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้นะ มา ขอ Arm Breaker ไปฮะ โอ้โห ดีนแอมโบสโดนคอสโอ้โหโดนอัดไม่พักเลยฮะ นี่ เฮียจอนบอกนี่ ฉันคือร่างอัปเกรดนะ เข้าใจเปล่าฮะ มาร่างอัปเกรดโลโคสไตล์ร่วงไปเลยฮะ โดยจอนเฮียจอนบอกตามดูผลงานฮะ Falls Count Anywhere ด้วยนะฮะ จับกดที่ไหนก็ได้ แล้วดีนแอมโบสบอกใจเย็น มาโดนต่อยอีกทีนึงฮะ กรรมการมาดูผลงานหน่อย เออ นะ มาแล้วโดนเข่าลอยไปหนึ่งทีฮะ โดยดีน ดีนโดนเตะโดยจอน จอนจะเตะอีกทีหนึ่งดีนบอกใจเย็น เอากำปั้นทุบอกไปก่อน ลากศพขึ้นมาก็โดนตุยฮะ โดยจอห์นม็อกซ์ลีย์เฮียจอนบอกขอสุ่มกาชาได้ไหมอ่ะขึ้นเวที ขึ้นมาทำไมฮะ มาโดนต่อยฮะ ต้องบอกว่าแต่ละแมตช์นี่คือต้องบอกว่าใช้ เอ ไอ ในการสู้นะฮะ ไม่ได้ปล้ำเองนะ เพราะเนื่องจากว่าคือเราไม่สามารถกำหนดคู่ต่อสู้ได้แหละ เอ้ยไม่สามารถกำหนดผู้ชนะได้นะฮะ ก็เลยแบบว่านะ เพื่อที่จะเป็นการลุ้นซะหน่อยมาดีน โอ้ย double hand axe แล้ว โอ้ยร่วงฮะ จอห์นม็อกซ์ลีย์แล้วยังไรอ้าวลุกขึ้นมาไวเฉย แล้วโดนต่อยโดยดีน โดนต่อยอีกทีนึงฮะ ดีน ดีนโดน wrist lock โดยจอห์น จอห์นกำปั้นทุบอกไปอีกทีนึงฮะ เหลืออีกแปดนาทีฮะแมตช์นี้นะ โอ้โห Extreme Rules ฮะ มาต้องบอกว่าต้องเอาต้องเอาให้เข้ากับแกแหละ เพราะแกนี่คือเป็นนักมวยปล้ำสาย hardcore นะฮะ เออปล้ำทุกแมตช์นี่คือแตกทุกแมตช์นะฮะสำหรับดีไอจอห์นม็อกซ์ลีย์นะ มา มานี่ทำอะไร headbutt เข้าที่อุ้ยท้ายทอยฮะ จอห์นม็อกซ์ลีย์ลากศพขึ้นมาใส่ท่าเลยไหมยังก่อนเวียงอัด turnbuckle ไปหนึ่งทีเนี่ยจอห์นนี่กะจะเอาแบบมา มานี่ เอามาหลบ หลบไป double hand axe หรือว่า elbow drop ลงไปฮะอุ้ยกลางกระบาล แล้วจะลากศพขึ้นมาใส่ท่าไม้ตายฮะดีนแอมโบสโดนตุยก่อนโดยจอห์นจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกมาขอใส่ paradigm shift ฮะหัวแตกแล้วหนึ่งโอ้ยดีนแอมโบสหัวแตกแล้วฮะ แล้วจังหวะนี้จับกดแล้วกรรมการมัวแต่มึนนับหนึ่งสองสามฮะ โอ้ย จอห์นม็อกซ์ลีย์นำหนึ่งแต้มฮะ จังหวะนี้ ดีนหัวแตกไปแล้วโดนโอ้ย อีกเจ็ดนาทีที่เหลือฮะแมตช์นี้ยังมีเวลาอยู่นะสำหรับดีนแอมโบสฮะ แต่ว่าเฮียจอนี่แกสับยับยับฮะมาไหลกระแทกโอ้ยอัด barricade ไปอีกเออเอาเข้าไป นี่เฮียจอนเฮียจอนบอกเอาก็เอาเอาโต๊ะมาทำอะไร แล้วเอาทิ้งโต๊ะไปนี่โอ้โหใช้โต๊ะไว้กระแทกฮะดีนแอมโบสบอกขอบใจมากนะทิ้งโต๊ะมาให้ฉันเนี่ย เออ ทิ้งโต๊ะมาให้ฉันเหรอกระแทกอีกทีนึงฮะจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกใจเย็นเฮ้ยไอพี่ไอ้น้องฮะ ใจเย็นก่อนสิเอาโต๊ะจะกระแทกไม่ได้โอ้โหแล้วโดนตุยอีกทีนึงฮะโดยจอห์น แล้วจอห์นม็อกซ์ลีย์ต่อย จอห์นม็อกซ์ลีย์ต่อยอีกทีนึงจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกมานี่โอ้ยหน้าฟาดพื้นไหมฮะโดนดีนแอมโบสกระแทกโต๊ะอีกโอ้ยเอาโต๊ะกระแทกฮะ เนี่ยจะกระแทกอีกทีนึงฮะ เอาให้โต๊ะมันพังไปก่อนโอ้โห โต๊ะตัวนี้มันหนาเหลือเกินฮะไม่พังง่าย ไปซะแล้วเออ บ่นปุ๊บพังปั๊บเลยนะมาดีนแอมโบส wrist lock มาบิด ทุบไปที่แขนอีกทีนึงฮะ แล้วยังไง ยังไงสิ มาแล้วโดนต่อย อ่ะ ดีนแอมโบส กับจอห์นม็อกซ์ลีย์ฮะแมตช์นี้โดนต่อยอีกทีนึงจอห์น จอห์น wrist lock มา โดน wrist lock มาโดน มามานี่ดีนแอมโบสลากศพมายังไม่มีอะไร แล้วโดนต่อยโดยจอห์น จอห์นบอกมานี่เวียงไปอัดเอาขึ้นเวทีซะงั้น ห้านาทีครึ่งสุดท้ายฮะแมตช์นี้นะจอห์นม็อกซ์ลีย์โนทุบด้วยม็อบซะเลยนี่โอ้ยจอห์นบอกก่อม็อบซะหน่อยฮะโอ้โหนะโอ้ยไม่ชอบเลยเผด็จการเนี่ยฮะนี่ก่อม็อบซะนะแล้วพลิกศพกดแล้วกรรมการนับเร็วเอานับหนึ่งสอง สามเรียบร้อยฮะนำสองแต้มแล้วอ้าวดีนแอมโบสอือมา จอห์นม็อกซ์ลีย์ทุบไอ้โอ้ยโดนทุบอกฮะ กระทืบซะหน่อยมาแล้วถีบซะทีนึงฮะจอห์นม็อกซ์ลีย์ ว่ากันว่าจอห์นนี่คือแก เป็น หนึ่งในสมาชิกเดอะชิลนะฮะนะฮะที่ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงความสำเร็จจริงๆนะฮะแกอาจจะดู ความสำเร็จแกนี่อาจจะดูน้อยที่สุดนะของบรรดาเดอะชิลนะฮะ เป็นแชมป์โลกแค่หนึ่งสมัยนะฮะ เป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank นะฮะ น่าจะปี สองพันสิบหก นะช่วงเวลาประมาณนั้นนะครับผม นะได้แชมป์โลกแค่หนึ่งสมัยเท่านั้น แล้วก็ได้แชมป์พวก Inter ยู เอส อะไรพวกนี้นะแต่ตอนนี้นี่คือกรรมการติดบั๊กฮะ โอ้ยกรรมการวิ่งไปวิ่งมากรรมการติดบั๊ก ปล่อยให้ตีกันไปก่อนฮะเออจังหวะนี้ดีนโดนเอ้ยดีดีนต่อยฮะโดยจอนจอนเตะอีกทีนึง จอนจะเตะอีกทีดีนะบอส เอส ที โอ ไปก่อน แล้วกรรมการนี่มัวแต่ติดบั๊กอยู่ฮะ โอ้โห แล้วจะอีกสี่นาทีที่เหลือนี่จะจับกดกันได้ไหมเนี่ย ตีกับว่าโอ้จุ้มเหม่งไปหนึ่งทีฮะดีนโอ้โห โอ้ยเก้าอี้ เก้าอี้มีแดงด้วยนะ เออ จุ้มเหม่งดีนเนี่ยมา แล้วยังไง จุ้มเหม่งไปอีกทีนึงฮะ โอ้ย แล้วตี ฝากตีกรรมการด้วย โอ้กรรมการตอนนี้นี่คือ สลบสลายเหลือเกิน กรรมการติดบั๊กเออ มา ดีน โดนต่อย ดีนจะต่อยเหรอ ทุบอกสักทีนึงฮะ จอน แล้วจับกดแล้วกรรมการอยู่ไหน กรรมการติดบั๊กอยู่นับหนึ่ง สอง สาม เอ้านะ เอ้ย ตาม ไล่ตามมันหนึ่งต่อสองแล้วฮะ ดีน โอ้ย ดีน มา มานี่ แล้วเหวียงไป อัดกับ barricade อ้าว กรรมการ warp ขึ้นมาอยู่บนเวทีแล้วจังหวะนี้ มา ดีนแอมโบส โดน wrist lock โดยทางด้านของเฮียจอน จอนทุบสักทีหนึ่งฮะ เฮียจอน แล้วเอากีตาร์มาจะมาเป็นเจฟจาเรตหรือเปล่ายังก่อน โอ้โห โอ้ยดีนะโบสบอกใจเย็นฮะ โอ้จะมาเป็นเจฟจาเรตอะไร โอ้ขยันใช้กีตาร์เลยนะมา มานี่ เออจะเอาจะเอาเหวี่ยงอัด barricade ไม่ได้ โดนตุยเลยอัด barricade ครับ แล้วอย่างไรจังหวะนี้ อ่าอ่าดีน มาขอใส่ Paradigm Shift รอบที่สองฮะ โดย Jon Moxley แล้วจะพลิกศพกดดีนบอกใจเย็นก่อน โอ้โห มาสามนาทีสุดท้าย แมตช์นี้ยังก่อนฮะ โดนเตะอีกทีนึงฮะ โดยจอห์น เฮียจอห์นม็อกซ์ลีย์โดนตุยอีกทีนึง มา มานี่เหวียงอาจเข้ากับ barricade ฮะ มา มานี่ อัญเชิญ ออกไปนอกเวทีซะเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย นี่ เออ นี่ เฮียจอห์น โอ้ย เอ้ย มีผักแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เออ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ โอ้ย ดีนแอมโบสฮะ โอ้ยโดนเหวี่ยงออกนอก barricade ไปเลย โอ้โห คนดูแบบ เอ้ย อะไรวะ โอ้ย นักมวยปล้ำ นักมวยปล้ำนี่ โอ้โห โอ้ย โดนเหวี่ยงออกนอก barricade เฉยเลยนะฮะ แต่ภาคนี้น่าจะไม่มี spear barricade พังนะ เออ นะ โดนต่อยอีกทีหนึ่งฮะ ดีน มา ดีนโดน side headlock โดยเฮียจอนฮะ จอน side headlock อยู่นั่นแหละมา แล้วโดน wrist lock กลับ ทุบแขนไปหนึ่งทีฮะ เฮียจอนมี finisher อีกแล้วนะ มาดีนโบสบอกถีบอืมสองนาทีสุดท้ายฮะแมตช์นี้นะ โอ้ยโดนต่อยอีกทีนึงฮะเฮียจอน เฮียจอนเอากีตาร์เอาเฮียจอนเออเฮ้ยจะทำอะไร โอ้ยตั้งบันไดด้วยเฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า Paradigm Shift ก่อนเลยละกันนะ โอ้โห แล้วตั้งบันไดมาจะทำอะไร โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ดีนโบสงงเลย โอ้โห เอาบันไดมาทำอะไรวะ มา เหลืออีกนาทีครึ่งสุดท้ายฮะ ตอนนี้จอน จอน โอ้ย elbow ไปหนึ่งทีฮะ ว่ากันว่าตอนที่ออกจาก WWE นี่แกก็ได้แชมป์โลกด้วยนะ เอ้ยแต่เป็นแชมป์ ยู เอส หรือเปล่านะ เป็น ไอ ดับเบิลยู จี พี ยู เอส นะ เอ้า เอาน้ำสาดเลย จอไอ้ดีนแอมโบส เอาน้ำสาดเฮียจอน แล้วผลักบันไดไปก่อน อะไรวะ เกะกะว่าบันไดนี่ เฮ้ย มันตั้งไว้ทำไม โอ้โห ลืมบทฮะ เออ มาตั้งบันไดไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ เออ จอห์นม็อกซ์ลีย์โดนต่อยฮะ มา จอห์นม็อกซ์ลีย์โดน side headlock โดยดีน แต่ดีนบอก เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้ว่ะ เอ้ย เอ้ย กีตาร์ เออ เก้าอี้อะไร แล้วจอห์น เฮ้ย ดีนหนีแล้วฮะ โอ้โห แต่มึงตามหลังอยู่นะเฮ้ย นะ ดีนโดนเตะอีกครั้งหนึ่ง จอห์นม็อกซ์ลีย์ จอห์นม็อกซ์ลีย์ อ้าว ขึ้นเวทีไปก่อนไปนะ ดีนปวดหัวเลยฮะ โอ้ สามสิบวิสุดท้ายฮะ จอห์นม็อกซ์ลีย์นำอยู่สองต่อหนึ่งแต้มนะ โอ้โห มา มาดูกันดีกว่าฮะ ดีนแอมโบสใช้ ยี่สิบ วิให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่านะ หรือจะโดน signature อีกรอบ แต่ดูจากทรงแล้ว แต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช้ท่าอะไรทันแล้วแหละนะ ทุบอกอีกทีนึงหลบมา แล้วดีนแอมโบส มา แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็หมดเวลาฮะ เรียบร้อย นี่ฮะ ผู้ชนะฮะ ชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งแต้มนะครับผม นะ นี่ฮะ <coughs> นี่ฮะ Here is the winner Jon Moxley นั่นเองนะฮะ นี่เฮียจอนมาแล้วนะฮะ นี่ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ โอ้โห เรียกว่า สิบห้า นาทีนี่คืออัดยับยับนะฮะ แต่แกนี่หน้าใสไร้สิวเหลือเกินนะฮะ เออ ไม่แตกฮะแมตช์นี้นะ กลายเป็นดีนที่แตกแทนนะครับผมนะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกันไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมนะ ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ Then versus Now นะฮะ ซีรีส์มวยปล้ำในเกม WWE SmackDown versus Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม อยากดูกิมมิกไหนเจอกับกิมมิกไหนนะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผม ถ้ามันน่าสนใจแล้วก็หาทำได้นะ แต่ถ้าหาทำไม่ได้อย่างไรก็ต้องขออภัยเพื่อนๆกันไว้ก่อนเลยละกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ